วงนี้เนี่ยยังได้ยินประโยคย้ำเตือนกันอยู่นะไปไหนการ์ดอย่าเพิ่งตก
ค่ะ
ใช่
มือเราก็ยังต้องล้างอยู่หน้ากากอนามัยก็ยังต้องสวมอยู่คุณยังสวมยังพกหน้ากากอนามัยกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ยังพกค่ะใส่ทุกวัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเข้าไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกฎกันอยู่แล้วที่จะต้องทำแบบนี้แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ถึงกับทำให้พนักงานในร้านสะดวกซื้อเขาขวัญหนีดีฝ่อกันเลยทีเดียวค่ะไปเตือนแหละว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย
อืม ค่ะ อา
ค่ะ
ทีนี้พอไปเตือนเนี่ยนะคะกลับเอาปืนจะมาขู่ยิงเขาอีกต่างหากไปดูวินาทีที่ชายคนนี้เอาปืนเนี่ยขู่ยิงกันหน่อยค่ะ โอ้เนี่ยมาชักปืนขู่เล็งเข้าไปแบบนี้
ค่ะ
พนักงานในร้านหลบกันหลังเคาน์เตอร์แทบไม่ทันนะคะ
เออ
ดูสิ
แต่
นี่คือสองมุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อา
มันมีมุมนอกร้านใช่ไหม
เอา
ๆใช
ใช
อ๋
่
่เราตัดมาให้ดูจะได้เห็นว่าพฤติการเนี่ยของเขาเป็นแบบนี้แล้วสถานการณ์ที่อยู่ในร้านเนี่ยโอ้โห
อ ค่ะ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะถ้าดูจากภาพเนี่ยมันหรือว่าเป็นผ้าแค่ปิดปากด้านล่าง
มากับเพื่อนด้วย
อืม
เออ
แต่ก็เหมือนดูสายเดี๋ยวมาดูเรื่องราวกันว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5 ทุ่มวันที่ 24 กันยายนสาเหตุที่ทำให้ชายคนนี้ไม่พอใจแล้วก็เอาปืนมาเล็งขู่พนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมันสาขาน้อยอำเภอนาน้อยที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนเขาเข้าไปซื้อของเนี่ย
เออ
อ๋อนี่ไงๆอ๋อ
เขาเข้าไปโดยที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
อา
นี่ไง
ทีนี้มีเพื่อนมาด้วยเนี่ยเพื่อนก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้น้องพนักงานที่อยู่ในร้านเนี่ยก็มาเตือนพอเตือนเสร็จไม่พอใจค่ะ
อืม
เท่านั้นไม่พอทำท่ายียวนด้วยแล้วก็เดินออกจากร้านไปทีนี้ก็ไปเดินเนี่ยค่ะวนวนเวียนเวียนอยู่หน้าร้าน
เออ
อา
พนักงานหวาดระแวงกันไปหมดเดินออกไปดู
เริ่มแล้วอะเนาะ
เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ตกใจก็วิ่งเข้ามาหลังร้านอีกทีนึงก็เนี่ยแหละค่ะเอาปืนขึ้นมาทำแบบเมื่อสักครู่นี้ ชายคนนี้เดินกลับเข้ามาในร้านอีกนะคะแล้วก็ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในมือจนพนักงานเนี่ยยื่นของให้ผู้ชายคนนี้ก็เดินออกไปแล้วก็ยังได้ยินเสียงดังอยู่หน้าร้านสักพักเดินกลับมาพร้อมปืนเล็งขู่เข้ามาในร้านโอ้โหพนักงานทุกคนต้องรีบวิ่งหาที่หลบเข้าไปหลังร้านบ้างอยู่หลังเคาน์เตอร์บ้างสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็เก็บปืนแล้วก็ไปที่ลานจอดรถนะคะขับรถออกไปเลยผู้ชายคนนี้ตอนนี้ได้เข้าพบตำรวจแล้วนะคะแล้วก็นำปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยไปมอบให้กับตำรวจซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรอะค่ะอยู่ระหว่างนำปืนไปตรวจสอบว่าเป็นปืนจริงหรือเปล่ามีใบอนุญาตหรือเปล่านะคะเบื้องต้นอาจถูกแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือว่าตกใจนั่นเองนะคะ
อืม อ๋อ